เนื่องจากว่าการปลูกถ่ายไตมีได้2แบบนะคะแบบ รอจากผู้บริจาคอวัยวะสมองตายกับผู้บริจาคอวัยวะที่มีชีวิตนะคะในกลุ่มของผู้บริจาคอวัยวะที่มีชีวิตในเบื้องต้นนะคะก็คือทั้งผู้รับบริจาคและผู้ให้บริจาคคนไข้จะมาติดต่อที่หน่วยพยาบาลประสานงานหลังจากนั้นเราจะประเมินในเบื้องต้นนะคะมีการคัดกรองเบื้องต้นแล้วจะมีการให้คนไข้ไปเจาะเลือดตามโปรโตคอลของรามาธิบดีนะคะหลังจากนั้นแพทย์จะไปพบแพทย์นะคะตามการรักษา แพทย์ก็จะตรวจประเมินเบื้องต้นถ้าคนไข้ไม่มีข้อห้ามในการรักษาผลเลือดทุกอย่างผ่านก็จะส่งต่อมานะคะเราก็จะมีการตรวจเช็คดูความพร้อมคนไข้อีกทีหนึ่งในกลุ่มของเนื้อเยื่อเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ขั้นต้นเนี่ยจะต้องดูหลักฐานทางกฎหมายนะคะว่ามีความสัมพันธ์ เป็นพี่น้องกันหรือเป็นญาติทางสายเลือดกันหรือเปล่าถ้ากรณีที่เป็นสามีภรรยานะคะต้องจดทะเบียนด้วยกันอย่างน้อย3ปีหรือมีบุตรด้วยกันอย่างน้อย1คนนะคะตรงนี้เราจะต้องดูตั้งแต่แรกค่ะเพราะว่าตรงนี้ในเมืองไทยคือเป็นข้อห้ามเลยถ้าสมมติว่าไม่ใช่ญาติกันไม่สามารถจะให้ได้นะคะกรณีไตที่เป็นรออวัยวะจากสมองตายนะคะคนไข้จะเข้ามารับการประเมินเหมือนกันช่วงต้นนะคะเมื่อไปพบแพทย์เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเราก็จะส่งนัดเจาะเนื้อเยื่อนะคะแล้วเราก็จะส่งใบลงทะเบียนให้กับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยนะคะเพื่อที่จะรอรับบริจาคอวัยวะจากผู้ป่วยที่ ผู้บริจาคอวัยวะสมองตายจากทั่วๆประเทศนะคะ ระหว่างที่คนไข้รอคนไข้จะต้องมีการปฏิบัติตัวคือคนไข้จะต้องส่งเลือดทุกเดือนนะคะต้องมาชำระค่าตัวต้านทานนะคะแล้วก็มาตรวจตามนัดตามที่คุณหมอนัดเลยค่ะระหว่างนั้นคือถ้าสมมติว่ามีผู้บริจาคอวัยวะสมองตายแจ้งมาจากศูนย์รับบริจาคอวัยวะเขาก็จะแจ้งแต่ละ center แต่ละศูนย์แต่ละโรงพยาบาลนะคะแล้วก็เราก็จะทำการตามคนไข้นะคะถ้าผลเนื้อเยื่อเข้ากันได้นะคะการตรวจเลือดพื้นฐานการประเมินความพร้อมก่อนผ่าตัดผ่าน แล้วผล ความเข้ากันของเนื้อเยื่อสุดท้ายเนี่ยผ่านคนไข้ก็จะได้รับการผ่าตัดค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่คนไข้จะต้องส่งเลือดทุกเดือนนะคะข้อที่2ก็คือคนไข้จะต้องมาตรวจตามนัดเนื่องจากคุณหมอ จะได้ทราบว่าปัจจุบันเนี่ยคนไข้ มีภาวะที่เป็นข้อห้ามหรือเปล่าอย่างเช่นมีปัญหาในเรื่องของปอดมีการติดเชื้อด้านปอดหรือว่าเป็นไข้อันนี้เป็นข้อห้ามในการผ่าตัดที่ไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้เพราะถ้ามีในเรื่องของไข้ไอเจ็บคอหรือว่ามีเรื่องของการติดเชื้อเป็นกลุ่มการติดเชื้อค่ะจะเป็นข้อห้ามของการปลูกถ่ายอวัยวะเลยว่าไม่สามารถทำผ่าตัดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจเช็ค ตามที่คุณหมอนัดอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เนื่องจากว่าการประเมินในครั้งแรกเราประเมินอยู่แล้วว่าคนไข้พร้อมไหม แต่ ระยะทางที่คนไข้จะได้รับการผ่าตัด มันมีการรอที่ค่อนข้างนาน ซึ่งเราบอกไม่ได้ ไตบริจาคนี้เป็น มาได้ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นคนไข้จะต้องพร้อมอยู่ตลอดเวลา แล้วคนไข้ส่วนใหญ่เราก็จะให้คนไข้จะต้องดูแลตนเอง อย่างเช่น การปฏิบัติตัวที่ถูกต้องทำตามที่คุณหมอบอก การปฏิบัติตัวไม่ว่าจะการกินอาหาร การจำกัดน้ำนะคะ หรือว่าการป้องกันตัวเอง ถ้าสมมติว่าเจ็บป่วยก็ต้องรีบรักษาให้หายให้เร็วที่สุด เพื่อให้ร่างกายเนี่ยพร้อมอยู่เสมอ เวลาเราให้ข้อมูลเราจะสอนคนไข้ทั้งกระบวนการ ว่าคนไข้เข้ามาเนี่ย เกณฑ์ของการเข้าการปลูกถ่ายมีเกณฑ์อะไรบ้าง คนไข้ประเภทไหนที่จะสามารถปลูกถ่ายไตได้ แล้วเมื่ออาจจะต้องไปเจอกระบวนการอะไรบ้าง หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องดูแลตัวเองยังไง หลังผ่าตัดไปจะต้องได้รับยากดภูมิ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญของการปลูกถ่ายอวัยวะ และในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนที่เราจะสอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสอนจนกระทั่งคนไข้ยาวเลยค่ะ หลังผ่าตัดไปเนี่ยเมื่อเจอปัญหาหรือการ สิทธิ์เปลี่ยนทุกอย่างจนถึงกระบวนการ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีหน่วยแผนกที่จะต้องดูแลคนไข้ในการที่คนไข้เข้าสู่กระบวนการผ่าตัดในวันที่จะต้องมาผ่าตัดนะคะ ก็จะเป็นพยาบาลหอผู้ป่วยปลูกถ่ายอวัยวะ ที่จะดูแลคนไข้อย่างละเอียดในแง่ของทางการพยาบาล แล้วก็จะมีทีมของเยี่ยมบ้านที่จะทำงานร่วมกันในการที่จะช่วยประเมินคนไข้และวางแผนคนไข้ก่อนจำหน่ายกลับบ้าน ในเรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะมันมีความซับซ้อนในเรื่องของ ตัวโรคในการผ่าตัด แล้วก็การดูแลตนเอง โดยเฉพาะสิ่งสำคัญของความสำเร็จในการปลูกถ่ายอวัยวะ ถ้าคนไข้ไม่รับประทานยากดภูมิ มันก็จะไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ถึงแม้ว่าจะได้รับการผ่าตัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นตรงถามว่าสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของคนไข้จะต้องมีความรู้เรื่องของการปลูกถ่ายอวัยวะก่อน แล้วก็จะได้ประเมินในส่วนของว่าคนไข้มีความรู้แล้วเข้าใจ แล้วจะทำให้เขาสามารถที่จะปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง